สงอะไรดีคะขอ,อน้อยแต่มากเรียกแต่ก้ฝากด้วยนะครับค่ะค่ะโอะโอ๊ะโอโอ,อะไรเนี่ยลืมบอกอผมผมผมร่วงช่วยรบกวเจอะเอะไรนะฉันไม่ได้ถอนนะคะมันร่วงเองอ่ะผมผมผมทุกเส้นมีค่ามากนะครับผมกลัวมันจะร่วงเลยแทบจะไม่ได้สะเลยจะ,จ,จะทำย<ะ>ังไงดีล่ะครับหนังหัวของผม ใช้นี่เป็นไงคะอะโทมี่แอบซูลด์แฮร์แคร์ูแก้ปัญหาผมร่วงเหรอ มันจะไม่แรงกระตุ้นหนังศีษะหรอครับมันอาจจะชื่อยากนะคะแต่ฉันก็เคยมีประสบการณ์หนังศีรษะอ่อนแอจนเป็นปัญหาหนักใจเลยละค่ะแต่ฉันจะทนอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ค่ะฉันพิถีพิถันมากเพื่อหนังศีษะในที่สุดฉันก็พบวิธีแก้ไขปัญหาค่ะนั่นก็คืออะโทมี่แอฟซูลแพคแคร์มีส่วนประกอบของสมุนไพรตะวันออกหลายชนิดที่ถูกบันทึกว่าเป็นสมุนไพรยาบองกันผมร่วงในตำราทงอีโบกัมและยังมีส่วนประกอบในเฮโมฮิมที่ลูกค้าทานอยู่ทุกวันด้วยค่ะเป็นเฮโมฮิมในรูปแบบแชมพูก็ว่า ใช้ค่ะส่วนประกอบจากธรรมชาติมืผ่านกระบวนการหมักพิเศษเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดช่วยกำจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันหนังศีรษะและเส้นผมและยังปกป้องเส้นผมดูแลสุขภาพหนังศีรษะอีกด้วยเป็นแชมพูที่อ่อนโยนใช้ได้่างไร้กังวลเลยค่ะแต่ยังไงก็ขยี้เบาๆหน่อยนะคะอ๋ออย่าไม่เชื่อใช่ไหมเน,นี้ออแล้วตัวแชมพูปราศาจากซิลิโคนใช่เบคับแบบนี้ค่อยคุยกันดูเรื่องหน่อยค่ะคุณลูกค้าแชมพูช่วยทำความสะอาดหนังศีรษะไปแล้วส่วนทิตเมทและคอนดิชเนอร์จะช่วยเติมสารอาหารให้กับเส้นผมอย่างเเ็ที่่ลยคะ ป็นไงคะลองเทสดูต้องทดสอบอขอขยี้อีกสามทีโอ้สุดยอดเลยต่อจากนี้ก็สระผมทุกวันนะคะลูกค้าจะแต่ทรงอะไรนะคะน้อยแต่มากเรียบแต่ก็ทำได้ใช่ไหมคะลองดูค่ะลองดูครับเซตที่ช่วยลดการหลุดร่วงผมร่วงอโ o มี่แอพซูลดแฮร์แคร